20 ปี
20 ปีสสส
20 ปีสสสค่ะ
20 ปีสสสค่ะ
โอ้20 ปีแล้วก็เจ้า
โอ้20 ปีแล้วกะ
20 ปีภาคีสร้างสุข
ไก่แจ้คันนากู นกยูงคันนาห้อย ก้อยคานี่ไผจะมาตา บ่ม
ตำบลหนองม่วงไข่นะครับ สถานการณ์การเจ็บป่วยของ โรค ที่มากับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของมะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดีนะครับ ก็เป็นที่ ขึ้นชื่อของ จังหวัดแพร่นะครับของอำเภอหนองม่วงไข่นะครับสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
กินเหล้าตั้งแต่อายุ 21 ปีแล้วนะเอา22นี่นะเอากินแต่เนี่ย
อายุ16 ปีเริ่ม รู้จัก กินจักหยังว่าแล้วก็มันจะเข้าสู่วัยรุ่นเนาะ
แบบเมาหัวละน้ำเลย
กินเรื่อยมากิน
กินระยะยาวกินเจ้ากินแรงกินตอนกินบ่เว้นนี่มันเหล้ากินคนไปหรอ <laughs> กินมาเยอะมากร่างกายนี่ผอมบ่ฮู้จะผอมจะได้ ผอมเอาจนที่ว่าลูกเมียดูบ่ได้เลยเนี่ย กินแต่เหล้าเข้าบ่เคยกินเขาบอกว่าขี้เหือะปล่อยขี้ฝอยซบมาแล้ว <laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับ
เข้าสู่วัย50กว่าๆนะครับ55นี่รู้สึกว่าประเมินตัวเก่าพอเอ๊ะ สุขภาพมันกับกินแล้วรู้สึกว่า เวลาเมามันขำนะคำว่าขำเจ้าชาวบ้านเนาะคำว่าเจ้าก็อืดก็อมเนี่ยมันไข่หักไข่ต้นอู้ง่ายเนาะ มันยากการไม่ได้แล้วมันนั่นทั้งวันเลยนะ
กินแต่เหล้าผู้นั้นแท้นี่นะบ่ไหวละการก็บ่ทำเลย อยู่แต่กันบ่ได้ละอ่ะการงานบ่ทำ พาดูลูกหลานกันนักกินแต่เหล้าเมาทุกวันทุกวัน ไหว
เราก็หาพื้นที่หาเวทีที่จะ ทำให้ประชาชน ได้ มีส่วนที่จะทำให้เกิดการ เลิก นะครับเลิกดื่มนะครับโดยเฉพาะยิ่ง งานบุญหรือว่างานบุญเพลงต่างๆ
มีโครงการงดเหล้าเข้าพรรษานี่ก็ตัดด้วยตนด้วยใจตัวเองว่าบ่กินเลยนะ ก็คือว่าหยุดเลยตั้งแต่นั้นมาจนถึงณปัจจุบันนี่ครับ
พอเลิกเหล้าได้ปุ๊บเนี่ย ลูกเมียก็ดีใจผมก็ดีใจเพราะว่ามันต่างกันหมดแล้วคือมันกลับหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ในครอบครัวเขาก็ดีใจด้วย โดยเฉพาะเมียลูกอย่างนี้ครับ
อย่างเช่นว่า จากเงินที่ขาดแคลนกลับกลายเป็นเงินที่ว่ามีส่วนเก็บ จากร่างกายที่ทรุดโทรมไปกลับกลายเป็นว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
เริ่มย่างปี 61 มาครับ ก็ว่าตัดสินใจตั้งเป้าหมายว่าบ่จำเป็นเอาหยังมากินตัดกินหยังเลยนะ
ถ้าบ่เลิก ผมตายแน่ ที่ตายเพราะอย่างร่างกายผมทรุด เพราะเหล้านี่แหละ
โอ้ แต่เลิกเหล้ามานี่นะ จะดีหมด เพราะว่าได้เงินเก็บเงินเก็บหยังไว้ ได้มีเงินมีทองพ่อง
ความปลอดภัยก็สูง การเดินทางก็ปลอดภัย ลูกเมียบ่มีเป็นห่วง
เดี๋ยวนี้ดีมากเลย จะดีจะบาน บ่กล้าได้ผัวคนใหม่คนนะ
พื้นที่ตำบลหนองไข่ก็ได้รับเรื่องของการตอบรับจากประชาชนในพื้นที่ว่าเป็นโครงการที่ดีที่ได้รับการยอมรับว่ามันทำให้เกิดการลดค่าใช้จ่าย การลดโรค การลดเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ลดเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะครับ ก็จะทำอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราตั้งใจไว้ว่าเราจะเห็นภาพของคนหนองไข่สุขภาพดีครับ
คนงามงามต้องงามด้วยความยินดี ต้องหัดศักดิ์ศรีของคนสตรีไม่ยามนี้ เยือกเย็นสดใส มันน้ำแนบอิง มั่นคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง โอบสาวเวียงพิงค์ เจ้าภาคีสงสาร แม่สาวบัวบาน
20 ปี ภาคีสร้างสุข สสส เราไปต่อด้วยกันนะคะ